เมื่อผมเจอสาวเวียดนามใน FiveM Chào xin chào.
Xin chào, xin chào.
Can you teach me I love you with Vietnam language?
Địt mẹ mày.
Địt mẹ mày.
ก็ต้องมาดิเพราะไม่เข้ามาเล่นแล้ว
Địt mẹ mày, địt mẹ mày.
เฉียว
What is mean địt mẹ mày? กันจี Tell me.
Why you tell me like that?
ไม่ใช่ไม่ใช่
Tell me what does word?
ติดแหมใหม่ไม่ใช่
มันแปลว่าอะไรดิดแม่ใหม่
แม่มึงอ่ะแม่มึง
อ้าว địt mẹ mày.
In Vietnam when say น่ารักน่ารัก you say สาวจ้อ
สาวจ้า
ใช่ปิกาจูน่ารัก
ปิกาจูสาวจ้อปิกาจูดิดแหม่ไม้
ไม่ใช่
เอ้า you teach me like that อ่ะ
Thì yêu chó như chó bên bên mấy nhỉ? Bên bên น่ารัก bên bên สาวจ้อ
เป็นสาวจ้อเหรอ
ปิกาจูสาวจ้อปิกาจูสาวจ้อโมเดลเบงเบง
Really?
ใช่น่ารักมาก
You are boss are ดิดแหม่ไม้เอ้ย no สาวจ้อสาวจ้อ
I love you and น่ารักนะ
จริงเหรอไอน่ารักเหรอ
จริงๆเหรอเออ you สาวจ้อเซม you สาวจ้อมาก
Nhưng mà nó tên gì vậy chị?
ต้องพูดว่าสาวจ้อหลำหลำลูน
คือ
วิ่งขายยาแล้วก็เอาแดงมาขาย
สาวจ้อหลำหลำลูนแปลว่าน่ารักโคตร
อุ้ยใส่ปิกาจูเบงเบงใส่จ้อหลำหลำลูนดิดแม่ไม้
ขอบคุณค่ะ
เขินเลยอ่ะ
ตัวบิด
ตัวบิดเลยอ่ะ What it mean เต็งหลำหลำอ่ะ
จะรับอีก
มากมาก
อ๋อมากมาก
หลำหลำแปลว่ามากมาก
อ๋อหลำหลำแปลว่ามากๆ
มีเพนหรือยังวิชา
ใส่ I'm single
ฟรีไว้ตอนเนี้ย
ซิงเกิลเหรอทำไมซิงเกิล
Hot I'm a devil don't have time to love someone.
โอ้โห
Warrior don't have time to love.
Yes.
เบงเบงชอบ
เบงเบงชอบชอบ everyone อ่ะเบงเบงอ่ะอะไรอ่ะล่าอะไรอ่ะล่าอะไรอ่ะ See you นะไป
ใครยังไง
I have a war See you นะเบงเบง
You your phone number.
957208
9
957 957 208 9
ไปขี้เกียจไปก่อน
957 208.
เกตลากเหรอพี่ มึงดูเขาว่าได้ของพี่ทามอ่ะมึงดู มึงดูในทวิตมึงดู เนี่ย
เห็นไหมเสร็จไหม
มี
เสียงสั่น
เสียงสั่น
พี่กำลังไปพี่กำลังไปโอ้โหโดนสาวๆขอเบอร์ดิกำลังไปกำลังไปอยู่แป๊บนึง
ตรงนี้ไปทำโซฮอตไหว
ตามพี่ทามผมเก็บไป4ตัวแล้วพี่ทาม
เออกำลังไปกำลังไปแป๊บนึง
ให้เบอร์ก็ไม่เสร็จเลยบอกกำลังไป
ตี